สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้มีประเด็นสั้นๆ2ประเด็นนะครับก็คือเรื่องของโคดี้กักโปนะฮะ แนวรุกของ PSV ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยู ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ เหตุผลสำคัญที่แมนยูไม่ได้ปิดดีลนักเตะรายนี้เพราะอะไรนะฮะ มีประเด็นออกมาข้อกันด้วยจากดิแอตแลนติกนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับเดี๋ยวเรามา พูดคุยกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกกันก่อนนะครับโยงมาที่เรื่องของโคดี้กักโปเนี่ย เหตุผลสำคัญที่แมนยูเนี่ย ไม่ดำเนินการจบดีลนี้ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ทั้งที่ ว่ากันว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ย แมนยูตกลงได้แล้วนะฮะ นักเตะมีความต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนยูด้วย เหลือแค่เพียงแมนยูเนี่ย เจรจาในขั้นตอนสุดท้ายครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแมนยูไม่ทำนะฮะ มันก็เลยเป็นดีลที่ล่มกันไป ซึ่งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย ราคาของกักโปเนี่ยไม่น่าจะเกิน40ล้านปอนด์นะครับ อ่ะมันมีเหตุผลอย่างไร ประเด็นเรื่องแรกนะครับต้องบอกว่า แมนยูเนี่ยใช้งบประมาณแล้วก็เลือกเป้าหมายสำคัญที่สุด ก็คือ ช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันจะมีแนวรุก2รายในช่วงท้ายๆของตลาด ในรายของโคเดกักโปแล้วก็แอนโทนีนะครับ ซึ่งสุดท้ายแน่นอนครับว่าเอริกเทนฮากก็ เลือกลูกทีมเก่าอย่างแอนโทนีมากกว่านะฮะ ทีเนี้ยเลือกแอนโทนีเนี่ยไม่ผิดอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ตอนแรกเนี่ยแมนยูเนี่ยคาดกันว่าการซื้อแอนโทนีเนี่ยน่าจะประมาณ50ล้านปอนด์ ไม่น่าเกินกว่านั้นซึ่งถ้าเกิดอยู่ในราคาอยู่ที่50ล้านปอนด์เนี่ย แมนยูเนี่ยจะมีงบ บางส่วนที่เหลือเนี่ยไปซื้อโคดี้กักโปเข้ามาเพิ่มเติมด้วย เท่ากับว่าแมนยูมีโอกาสซื้อแนวรุก2รายในช่วงท้ายๆของตลาด ในรายของกักโปในรายของแอนโทนี2รายนะครับ แต่ทีเนี้ย ในรายของแอนโทนีเนี่ย ช่วงท้ายๆของตลาดเนี่ยทางอาแจกเขาก็พยายามโก่งราคาค่าตัวขึ้นไป อยู่ในระดับประมาณ80กว่าล้านนะครับเกือบๆ90ล้าน ทำให้แมนยูเนี่ยก็ไม่มีทางเลือก ตลาดซื้อขายใกล้ที่จะปิดตัวลงแล้วนะฮะแมนยูก็ต้องยอมจ่ายในราคาที่สูงนะครับ ทีเนี้ยการไปจ่ายในรายของแอนโทนีราคาสูงเนี่ย มันก็เลยมีผลกระทบผลพวงไปที่ในดีลของกักโปด้วย เพราะฉะนั้นเข้าใจกันง่ายๆครับก็คือเงินเนี่ยมันใช้ไปในรายของแอนโทนีซะเยอะทำให้เงินที่จะไปซื้อกักโปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีละนะฮะมันมีไม่มากพอนะครับ นี่คือประการแรกที่ทำให้แมนยูเนี่ยต้องล้มเลิกดีลนี้ไปทั้งที่ เข้าใกล้การคว้าตัวแล้วนะฮะ นักเตะก็เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนประเด็นที่2ครับ อาจจะเป็นในเรื่องของสล็อต เกี่ยวกับแนวรุกด้านข้างที่มันอาจจะอัดแน่นก็ได้ถ้าเกิดนักเตะแบบไม่มีอาการบาดเจ็บ อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยนะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดซื้อกันเข้ามาซื้อได้ครับ แต่ว่ามันก็ต้องมี1รายเนี่ยออกไปนะฮะ 1-2 รายหรือว่าอาจจะ1รายเนี่ยออกไป นักเตะรายดังกล่าวที่ The Athletic บอกเนี่ยก็คือในรายของแอนโทนี อิลองกานะครับที่ มีโอกาสย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แบบยืมตัวซึ่งมีหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจแอนโทนี อิลองกาเนี่ยก็คือเลสเตอร์ซิตี้นะครับสนใจยืมตัวไปใช้งานนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องล้มเดียวกันไปนะครับเนื่องจากว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมันเป็นการตัดสินใจของเอริกเทนฮากด้วยนะครับที่เทนฮากเนี่ยตัดสินใจเก็บอิลองกาเอาไว้ใช้งานเองต่อไปนะครับโดยที่ ไม่มีแผนการปล่อยออกจากทีมนะครับแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรก็ตาม มันก็เลยมีผลพวงด้านลบไปในดีลของกักโปด้วยนะฮะนี่คือ2ประเด็นที่มีการเคาะกันออกมานะครับเหตุผลสำคัญที่ทำไมแมนยูไม่จบดีลในรายของโคดี้กักโปนะครับ ถามว่ามีโอกาสยื่นซื้ออีกครั้งไหมในช่วงมกราคมเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เนื่องจากว่าเรื่องของสล็อตเกี่ยวกับศูนย์หน้าเนี่ยนะฮะแน่นอนครับว่าก็ยังมีโรโดอยู่นะครับน่าจะมีมาคารัสฟอร์ดที่โดนขยับขึ้นมาเล่นในช่วงหลังในตำแหน่งศูนย์หน้าอีกนะครับยังมีมาร์ซิยาลถ้าเกิดไม่ได้รับบาดเจ็บก็ ยังพร้อมใช้งานนะครับหรือว่าเป็นตัวเลือกได้นะฮะ เว้นเสียว่าจะมีการย้ายออกไปนะครับก็คือในรายของโรโดหรือว่าศูนย์หน้าบางราย ย้ายออกกันไปก็อาจจะมีการดึงโคดี้กักโปมา อีกครั้งก็ได้มีการแบบว่าไปยื่นข้อเสนอหรือว่าไปเจรจา ในดีลของโคดี้กักโปอีกครั้งก็ได้นะครับรอติดตามกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับก็คือถ้าเกิดกักโปเนี่ย ไปเล่นในฟุตบอลโลกแล้วก็ทำผลงานได้ดีเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยราคามันอาจจะไม่ใช่เพียงแค่ไม่เกิน40ล้านปอนด์เท่านั้นครับคือในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาของกักโปเนี่ยมันเคาะกันได้ไม่น่าจะเกิน40ล้านปอนด์นะ แต่ว่าถ้าเกิดผลงานดีในช่วงฟุตบอลโลกหลังจากเสร็จภารกิจบอลโลกเนี่ยราคามันอาจจะโดนโก่งขึ้นไปมากขึ้นกว่านี้นะฮะเหมือนกับในดีลของจาดอนซานโชคคล้ายๆกันเลยครับกรณีเดียวกันเลยนะฮะ อ่ะนี่คือประเด็นของโคดี้กักโปนะครับที่เอามาฝากกัน ส่วนเรื่องของทางดอนนี่ฟาเดเบคครับ มีรายงานออกมาจาก FC Inter News นะฮะมีการระบุกันออกมาครับว่า อินเตอร์มิลานเนี่ยสนใจดึงตัวดอนนี่ฟาเดเบคครับกองกลางของแมนยูไปร่วมทีมในช่วงมกราคมนี้ฮะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการยืมตัวนะแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดในภายหลังนะครับ ประมาณ 35-40 ล้านยูโรนะฮะ แล้วก็เชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยอาจจะมีการพร้อมรับฟังเกี่ยวกับข้อเสนอที่อินเตอร์มิลานยื่นเข้ามาด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยว่ากันว่าอินเตอร์มิลานเนี่ย พวกเขาเล็งเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชของลาซิโอกันเอาไว้นะฮะ แต่ว่าซาวิชเนี่ยราคามันสูงเกินไปครับประมาณ 70 ล้านยูโร พวกเขาก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า มาให้ความสนใจนักเตะที่เหมือนกับว่า แมนยูเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะฮะ ประมาณไม่เกิน 40 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับ เป็นดีลที่ง่ายกว่าด้วยนะฮะ ก็เลยจะมายื่นซื้อกับทางแมนยูเอานะครับ ก็รอติดตามกันครับ เรื่องของอนาคตของดอนนี่ฟานเดอเบกนะฮะ ก็มีโอกาสนะครับ ถึงแม้ว่า จะมีลูกพี่เก่านะครับ อย่างเอริกเทนฮากคุมทีมอยู่นะฮะ แต่ว่าเราก็น่าจะทราบกันดีแหละว่าเอริกเทนฮากเนี่ยตั้งแต่เปิดซีซั่นมาก็ไม่ได้เลือกใช้ดอนนี่ฟานเดอเบกเป็นแบบตัวหลักซะทีเดียวนะครับ มันก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้นักเตะรายนี้ย้ายทีมนะฮะ โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ